ไปไหนไม่เห็นไปแต่ไปตลาดไม่เห็นเจอ
ช่วงนี้ช่วงก่อนนั้นก็ไปกรีดยาง
อ๋อมียางกรีดเนาะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี
ฝนจะตก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้แอดมินก็มาเยี่ยมชมคุณติ๋มนะคะ รีสอร์ทคุณติ๋ม สวยมาก กล้วยไม้นี่นะคะ ไม่รู้ว่าคุณติ๋มก็จะปลูกอะไรนะคะทำโรงเรือน จะปลูกอะไรคะคุณติ๋ม
ว่าจะลงไม้ประดับนะ
โอ้ไม้ประดับเหรอคะ อ๋อเบญจมาศและคัตเตอร์อะไรพวกนั้นหรือเปล่า
เป็นกล้วยไม้เป็นพวกเอ่อ ไม้ใบสวยๆอะไรพวกนี้
โอ้เหรอคะ นี่ทำโรงเรือนแล้วนะคะ จะโถจะลงกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวถ้า ถ้าลงเรียบร้อยเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สนใจมาที่ได้นะคะ ที่นี่ยังเอที่ที่ยังไม่มีโรงเรือนก็เยอะนะคะ ทางนู้น นี่นะคะ ถ่ายให้ชม นี่คือรีสอร์ทสียัดรีสอร์ท อุ้ยสวย <laughs> รวงผึ้ง
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
อันนี้เป็นเหลืองจันทร์
เหลืองจันทร์เนาะไม่รู้จักชื่อหรอกเห็นกล้วยไม้ก็เรียกแต่รวงผึ้ง
ต้นรวงผึ้งรวงผึ้งมันเป็นไม้
<laughs> นี่ค่ะ นี่คือคุณติ๋มเจ้าของรีสอร์ท ใครสนใจมาพักได้นะคะ ราคากันเอง ที่นี่สะอาดแล้วก็สวย เพราะประดับไปด้วยต้นไม้ที่
แต่สวนยังไม่เสร็จเลย
เจ้าของเขา ทำสวนเก่ง สวยมาก นี่นะคะ ห้องพัก สไตล์โมเดิร์น อยู่แบบธรรมชาติ โหนี่ต้นสับปะรดเหรอคะ
ค่ะ ปลูกสับปะรดไว้เยอะไง ก็เลยเอามันมาแตก
อืม สวยอ่ะ วันๆไม่ได้ ทำอยู่กับสวนกับความสวยงาม
นู่นนี่นั่นเรื่องเปื่อย
วาสนาเยอะเนอะ
<laughs> อย่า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 มาไอ้นี่เลยอย่ามาอิจฉาวาสนาเลย
<laughs> ก็ก็ค่อนข้างจะอิจฉาอยู่นะ <laughs> ช่วงช่วงที่แล้วมาน่ะเข้าสวน
เหนื่อยกันเหรอ เหนื่อย โอ้เห็นเงียบๆไป
เพราะว่า คนงานออกแล้วทำเสียหาย
อ่าฮะอ่าฮะ
ทำเสียหายเยอะเลย ปีนี้
อืม
คนสุดท้ายนี่ทำเสียหายเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะมีคนมาต่อให้ไหม เพราะว่ามันเสียหายเยอะ กรีด
กรีดไม่เป็นเหรอ
กรีดปอกหมดเลย
อ๋อกรีดไม่เป็นสิ
ค่ะ ก็เลยเสีย แล้วมันแล้วมันจะดึงน้ำได้ที่ไหนอะคุณติ๋มว่า
ใช่
มันดึงน้ำไม่ได้
ถ้าเปลือกมันเสียแล้วมันก็จะดึงอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ คุยกับ เอ่อ ของท่านเจ้าของรีสอร์ทสียัดรีสอร์ทนะคะที่นี่
นี่ยังไอ้นี่ยังไม่ได้จัดสวนตรงนี้
อ๋อ อันนี้เอา ใครเอาก้อนหินมาตั้งไงอ่ะ
ผู้ชาย
โอ้ยน่ารัก
พอไปแล้วพอพอตั้งแล้วก็เสด็จไม่ยอมช่วยทำหรอก
เอาเหรอคะ โอ้เขาเอามาเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสแล้วนะคุณติ๋ม
อุ้ยจะไปหนักอะไรเอารถคีบมา
ใช่เหรอ มีรถคีบแล้วเหรอคะ
เอารถไถมาคีบมันไง
อ๋อ
เอา
แล้วก็วิ่งมา
แล้วก็วิ่งมาใส่ใส่ให้
อืม ไปคีบเอาใกล้ๆนี่เหรอคะ
ไหนคะ อันนี้อยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยแถวๆในข้างในบ้านเรานี่แหละ
คีบ อ๋อ
มันมีอยู่เยอะแยะเราไม่ได้ไอ้นี่มัน ไม่ได้ดูแล
นี่นะคะ ไปคีบมา <laughs> ไปคีบหมาพูดง่ายง่าย
นี่สวยไหมสวยไหมมันดอกกุหลาบเลยไหม
โอ้โหเขาเรียกอะไรทูโทนเนาะ
มัน
แล้วก็มี
มีหลายยี่ห้อ
มีกลีบ
อะไรซ้อนนะชวนชมซ้อน
ชวนชม ชวนชม
ยังจัดไม่ได้เรื่องหรอกวางๆส่งเดชไปงั้นแหละ รดน้ำให้มันไอ้นี่
นี่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ คนเดียว
<laughs> นี่สวยไหมนี่
สวยมาก
ออกดอก อันนั้นเอื้องคำดอกหอม
โอ้เอื้องคำนะคะ มาดูใกล้ๆ นี่นะเอื้องคำ
สิ้นปีนี้ละมั้งถึงจะเข้าที่เข้าทาง
อืม
เรื่อยเปื่อยไป เขาก็ไม่ว่างเราก็ไม่มีแรง
อืม ก็ไม่ค่อยเจอเฮียเหมือนกัน
โอ้เขาไม่ค่อยได้มาแหละ
ธุรกิจของเขาก็พอเขาเนาะ
เขาก็อยู่
โอ้ย ลูกเต้าก็ไม่มี
เขาอยากทำไง
มันอยู่เฉยไม่ได้ใช่ไหมคะ
คนมันอยากอะเราไม่ได้อยากเหมือนเขาเราก็อยู่บ้านไปทำของเราไปอย่าว่าไม่อยากเราก็อยากให้มันสวยงามเฉยๆเราไม่ได้อยากอย่างอื่น
อืม ใช่ มีแล้วก็
มีแล้วมันต้องรักษาไง
ให้ปล่อยให้มันโทรมไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่มันมีแล้วมันก็ต้องรักษาดูแล
อืม
ถ้าเราไม่ดูแลใครจะดูแลจ้างลูกน้องมาประมาณสองเดือนไปละ
เขาอยู่เงียบไม่ได้มั้งเขาชอบโลดโผน
เขาคนเราเขามันไม่เหมือนกับเราไง
อืม
มันไม่ใช่เรามันเป็นของของเราไงเราก็เลยต้องดูแล
ใช่ใช่ มันไม่ละเอียดเท่าเราปานใด
ใช่ใช่ ไอ้แบบนั้นเราก็ไม่ว่าเราขอให้มี
เหมือน เหมือนกันน่ะพอเราเข้าไปปรับสวนยางเองไปอะไรโอ้ย
มันดีขึ้นใช่ไหม ก็น่าดู
ก็ดีขึ้นแล้วก็ เรารู้หลักไงถึงแม้แม้ว่าเราไม่เคยเป็นทำอาชีพพวกนี้แต่เราเจ้าของเองเราจะรู้ว่าควรทำแบบไหน
อืม แต่บอกไว้เลยนะ เอ่ออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเองไม่ได้และเราไม่มีความรู้
อย่าเลยเหรอ <laughs> อย่า
อย่าเลยความรู้นี่สำคัญมากเลยเราจ้างคนมาเราสามารถบอกเขาได้แต่ถ้าเกิดวันใดเราทำไม่ได้เราทำไม่เป็นอ่ะให้คนอื่นมาสอนเราเนี่ยไม่ได้นะ
อย่าเลย โอ้นี่เป็นความรู้เลยนะคะ
นี่ไม่ทำนี่ไม่ทำเลยอะไรที่เราไม่รู้
นี่สับปะรดใช่ไหมคะคุณติ๋ม
อันนี้สับปะรด
สับปะรดอะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
เทเลนเซีย
เทเลนเซีย
เทเลนเซียแล้วก็มีตัวนี้อะไรก็ไม่รู้มันอยู่ในตระกูลเดียวกันเนี่ยไม่อยากจำเยอะแยะเรื่อง
เทเลนเซียนะคะ <laughs> จำไม่ถูก
<laughs> จำไม่ถูกเราไม่ค่อยได้เล่นมันด้วยไงเพิ่งจะ
อ๋ออันนี้มันก็อยู่บนบนดินได้เหรอคะ
มันอยู่ได้ทั้งนั้นในอากาศก็อยู่ได้เนี่ย
อ
มันก็อืยู่มันอย่างเงี้ย
ม
น้ำใส่มัน มันเลี้ยงง่าย
อืม
นี่ก็เป็นสับปะรดอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ อืม
เนี่ยไม่มือไม่มีมือจะทำจะขยายเขาเป็นสีเพิ่ม
ใครอยากได้นะคะไปตกแต่งบ้านมาซื้อที่นี่ได้นะคะ
เยอะแยะ
เยอะแยะของเลือกได้เลย
น่ารักไหมน่ารักไหม
อันไหนคะ อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยมันกี่ปีแล้วนั่นทำไมมันมีลูก
มันก็ประมาณสามปีได้มั้ง
เนี่ยกำลังจะเหลืองเลยอ่ะ
ต้นแค่เนี้ย ที่เหลือก็มีอยู่ด้านนอก
อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะทำไมน่ารัก อุ๊ยได้ตั้งหลายลูก ที่บ้านก็แบบเริ่มปลูกเริ่มปลูกมะม่วงเขียวใหญ่อะไรพวกนี้มะม่วงเบาอะไรพวกนี้ก็ก็ได้กินเฉพาะตัวเองแล้วนะ <laughs> เอ้
โอ้ยเราได้กินโอเคแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะหรอก
ย อืม อุ้ยได้กินฝีมือตัวเองแล้วอ่ะ
แค่มะนาวนี่ก็โหปลื้มแล้วไม่ต้องไปซื้อเขากิน
อืม
มีกินทั้งปีเลย
โอ้ย นี่นะก็คือเคราฤาษีเนาะ ที่นี่มีขายทุกอย่างนะคะสนใจมาซื้อได้นะคะสียัดรีสอร์ท
เอามาพวกไม้ประดับ ก็จะเรื่อยๆจะทำเรื่อยๆเพราะว่า
อยู่เฉยไม่ได้
มันรู้สึกก็ทำแล้วมันก็ดีอ่ะ
เนาะ
เราก็ซื้อสายพันธุ์ดีๆเข้ามาแล้วเราก็มาทำ ไอ้พวกไม้ผลอะไรพวกเนี้ย
อืม
เห็นไหมเห็นไหมออกดอกดอกออกลูกตัวนิดเดียว
นี่นะคะ เออ เดี๋ยวจะไปซื้อมามั่งแล้วคุณติ๋ม <laughs> เท่าไหร่
อุ้ยแพงพันแพง สองร้อยกว่า
ป๊าด
เมื่อก่อนนี่ซื้อมาสามร้อยห้าสิบแต่โอ้โหอร่อย
อันนี้อันนี้เขาเขาเรียกมะยงชิดใช่ไหมคะ
ยงชิด
นี่เรามาดูใกล้ๆนะคะนี่เขากำลังจะสุกเลยนะคะแต่ต้องรอให้เหลืองกว่านี้เนาะ
ต้องรอให้มันสีส้มๆจัด
ส้มๆจัดๆนี่ยังเขียวอยู่นะคะ
ๆไม่รู้อร่อยไหมตรงนี้
น่าจะอร่อยเพราะว่า
ไม่แน่ใจเพราะมันซื้อมาคนละที่แต่ตรงนู้นอ่ะซื้อมาพันแพงสามร้อยห้าสิบนั่น
ป๊าด
อร่อยแน่
พันแพง
พันแพงอร่อย
แพงมากก็ไม่กล้าซื้อนะคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าพันมันดีเรากล้าซื้อไง
เหรอ เนี่ย กิ่ง กิ่งเซเลยอะ
<laughs> กิ่งเซ มะนาวมะนาวก็มีกินทั้งปี
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องกดเออไม่ต้องซื้อ
ที่บ้านก็ไม่ค่อยซื้อมะนาวหรอกเพราะว่า
เสียดายหลังบ้านเอาวงบอกไปไว้ไหนหมดคะ
เด็กก็ปูด บอกเขากิ้งกิ้งไปไว้ทางบ้านดุย
อืม เอามาปลูกต้นไม้สวยๆเอามาปลูก
ปล่อยตายหมด
ต้นไม้สวยๆไม่น่าจะปล่อยให้มันตายนะมันกำลังมีลูกอ่ะมะนาวนี่เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายที่สุด เดี๋ยวอีกประมาณตั้งห้าหกเดือนเดี๋ยวมันก็หลักใหญ่แล้ว
เขาคล้ายๆว่าถ้ามันมีลูกแล้วเขาเขาไม่มีตลาดส่ง
ไม่มีตลาดส่งก็คั้นน้ำดิค่ะ
เด็กมันก็ไม่ทำ
ที่บ้านเนี่ยมีมีกินไม่ทันนะคนเดียวเนาะก็คั้นทำไอ้น้ำผึ้งโซดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำมะนาว
อืม โอ้โหนี่มีไว้หลายต้นเหมือนกันเนอะคุณติ๋ม
เอามีเยอะอยู่นั่นข้างบนอีก
อืม
แล้วก็ด้านนู้นอีกด้านนู้นก็ปีนี้ออกไม่เยอะ ต้นใหญ่แต่ออกไม่เยอะเป็นเพราะเราไม่ได้ดูแลมันเยอะไงไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มัน
อืม เพราะว่ามันเยอะจัดก็เลย
มันตายบ้างอะไรบ้างก็ตายฝังยางกินไง
<laughs> แต่ฟังยังกิน
<laughs> ในปีนี้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เอายังไม่ออกลูกเลยลำไยปกติแล้วลำไยต้นนี้จะออกทั้งปี
อันนี้ลำไยหรือเงาะ
ลำไย ลำไยลำไยเวียดนาม
เอาเหรอโอ้หน้าตาอย่างนี้เหรอคะ
มันจะลูกเหมือนลำไยสีขาวๆ
อืมอืมอืม
แล้วจะหวานกรอบ
นี่นะคะ
ดูแลสวยงามเนาะ แต่เวลาทำ
เหนื่อย <laughs> นี่หญ้าไม่ขึ้นขนาดนี้โอ้โหขนาดหน้าบ้านจ้อยนึงนะก็ยังแบบเมื่อวานทำท่าจะถากถากหญ้า
เดี๋ยวก็ต้องดูแล
โอ้ย
อาจจะฉีดยาถ้าจะฉีดก็คือ
ขี้เกียจก็เลยฉีดยา
แต่จริงๆเราก็ไม่อยากฉีดหรอกนะบางทีกะเพราพริกอะไรไปขึ้นให้กินมั่งก็
เนาะ มันก็ตายหมด
เออมันก็ตายหมด หญ้าก็ช่างจริงๆเลยเผลอไม่ได้ขึ้นหมดตรงไหน
โอ้โหยฝนแบบ โปรยตลอดอย่างเงี้ยงามมากหญ้าน่ะ
อ่าฮะดูซิต้นไม้ยังไม่มีเวลาจะปลูกมันเลยตัดตัด
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นไม้อะไรคะ
แคทริยา
โอ้ยแคทลียาอิงลิชหรือปะ
<laughs> อันนี้อ่า เออ
อ๋อเราเก็บไว้อย่างนี้เขาก็ไม่ตายเนาะ
เขายังไม่ตายไงเขารอเราปลูก
อืม
เนี่ยแล้วพอเดี๋ยวเนี่ยเรา
ก็รอเจ้าของอยู่
นี่ไงเดี๋ยวเราก็จะปลูกปลูกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวแปดเดือนมันก็ให้ดอก
อืม
มันขึ้นง่าย
อ๋อปลูกใส่อันนี้
อือฮึ มีรองเท้านาลีด้วย
นี่นะคะ
ไม่มีมือจะทำมันไงทำนู่นนี่นั่น ทำนู่นแล้วก็ทำนี่
อืม ที่นี่ สียัดรีสอร์ทนะคะคุณติ๋มเขาขายนะคะใครต้องการประดับบ้านนะคะ มาซื้อได้ ราคากันเองเนาะ
มีคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆนะ
อืม
ไม่ใส่เสื้อ
แล้วขอลงคลิปก่อนนะคะ